มาดูท่อนโซโล่ อินโทรด้วยครับ เพลงนี้อยู่ใน key A ดันสาย2ช่องที่12 3ครั้ง แล้วก็ดีดอีกหนึ่งครั้งคลายลงมา 10 12 10แล้วมาดัน ช่องที่12ครั้ง1เสียงแล้วก็ลงมาสาย1ช่องที่12ปกติคลายลงมา แล้วมาดันขยับมาสาย2ช่องที่12 1เสียงแล้วก็นิ้วก้อยมาสาย1ช่องที่12แล้วมาดีดสาย2ช่องที่12คลายลงมา10 12 pull off มา10สาย3ช่องที่11แล้วมา D5 D คู่5 E แล้วจากนั้นเราก็มาช่องที่12สาย1ดีด2ครั้ง10 9แล้วก็มาสาย2ช่องที่10 9หลังจากนั้นก็มาสาย1ช่องที่12สไลด์มาก่อนสไลด์ตรงไหนก็ได้10 9สาย2ที่10สาย2ช่องที่10สไลด์มา12นะ ให้ส่งเข้าร้อง มาดูท่อนโซโล่กลางครับดันสาย2ช่องที่14 3ครั้ง ดีดซ้ำ1ครั้งคลายลงมา12 14 pull off มา12ขึ้นมาสาย3ช่องที่14ต่อมาดันสาย2ช่องที่14ครั้ง3 pull off มา12ขึ้นมาสาย3ช่องที่14 13ดันสาย2ช่องที่16ครึ่งเสียง